สวัสดีค่ะเพื่อน ใบกุนช่ายเนาะคะใบผักแป้นนะคะกุนช่ายบ้านเราเนาะค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ต้น กระชายเนาะค่ะกุนช่าย พี่สาวเอามาให้จะปลูกใส่กระถางใครดูก่อนวันนี้แหละ เนาะกระชายจ้ะใครดูปลูกใส่กระถางใหญ่ๆนะคะแล้วก็ผักแป้น เตรียมกรรไกรมานะคะ บ่มีขาตั้งกล้องเนาะค่ะบ่ได้เอามาค่ะข้างนอกอยู่ข้างในบ้านเนาะ นี่ค่ะผักแป้นงามงามค่ะเดี๋ยวจิตัดนะคะจะได้รัดเนาะค่ะ แล้วก็ใบบัวบกค่ะงามเริ่มงามแล้วจ้ะ แปลกนะตอนอยู่ในสวนเขามันบ่ค่อยรัดเนาะบ่ค่อยงาม แต่พอออกธรรมชาติออกแบบ แบบสูดอากาศโล่งๆเห็นไหม แยกยอดยาวค่ะ แล้วก็สิเด็ดเนาะค่ะแล้วก็จะแยกกระถางปลูกอีกค่ะเนาะ กระถางหาว่าปลูกบ่มีเลยต้องกระถางแบบนี้แบบเล็กๆเนี่ยปลูกง่ายดี ยกเข้าบ้านเวลาหิมะเนาะอันนี้ก็ผักบุ้งจ้ะ นั่นก็ผักซี่ข้างล่างเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นผักเป็นอะไรกระถางผักเนาะค่ะ ดินนะคะประมาณนี้ พยายามเด้อจ้ะเด้อเพราะว่า วิธีการที่จะปลูกผักกินในต่างแดนเนาะค่ะอย่าคิดว่าเออเอาดินดอกไม้มาปลูกผักบ่ดีจ้ะ มันจะ ดินสำหรับดอกไม้มันเราถ้าเราเอามาปลูกผักกินแล้วมันจะอันตรายต่อตับต่อ ในร่างกายของเราอะค่ะมันบ่ดีบ่แม่นเด้อค่ะเด้อต้องเอาแบบดินผักโดยตรงค่ะ เด้อแนะนำเนาะค่ะประมาณนั้นก็เหมือนหาเห็ดนะเห็ดอันไหนที่เรากิน อันไหนที่กินได้ไม่ได้เนาะค่ะอันนี้ก็ผักแคเนาะค่ะจักกิโลดบ่บุนี่ ผักแคบ้านเรานี่แหละค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นผักต่างๆให้ดูต้องการแดดมากค่ะฝน น้ำอิ่มพอแล้วแต่ต้องการแดดมากกว่าค่ะเพื่อน นี่ค่ะผักบุ้งนี่ก็ตัดไปแล้วด้วยค่ะแต่อันนี้ยังบ่ได้ตัดเนาะค่ะมันยาวเกิน อันเก่าที่เป็นสื่อเป็นกำมาก็ยังบ่ได้ทำกินหมดเนาะค่ะเนาะมะเขือก็มีจ้ะ อันนี้เดี๋ยว สักพักเดี๋ยวเราให้ข้าวยาวจักหน่อยๆแต่ว่าถ้ากินตอนนี้กำลังอร่อยเลยค่ะกรอบๆอ่อนๆถ้าแก่กว่านี้ก็บ่แซ่บเนาะค่ะใบแข็ง แล้วแต่คนชอบหรือว่าใบบัวบกเนาะค่ะ นี่ก็ ผักแป้นงามงามนะคะซื้อมากระถางหกยูโรบ่แพงดอกเนาะ บางคนก็ว่าแพงมากหกยูโรนี่ก็โอเคอยู่เด้บ่บ่แพงบ่หยัง นี่ตอนนั้นงอกเร็วๆจะเห็นบ่นี่ตอนนั้นตัดออกไปเนาะค่ะนี่ ตัดออกแล้วนะคะงอกเร็วจ้ะ เดี๋ยวก็สตัดเนาะค่ะมาตัดกัน เดี๋ยวขาตั้งกล้องมาถ่ายดิเนาะจะได้ตัดถ่ายถ่ายไปเนาะค่ะประมาณนี้ค่ะเนี่ย รอยตัดแล้วเนาะค่ะอืมโอเคประมาณนั้นนะคะ งามๆจ้ะเดี๋ยวก็จะตัดออกเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพักวิดีโอแล้วก็จะตัดเนาะค่ะเพื่อนๆนี่ กุนช่ายโอ้ยอยากทำขนมครกกินเด้เพื่อนๆอันนั้นก็ผักจ้ะผักนี่ สะระแหน่เนาะค่ะเขาว่าจะปลูกเขาจะได้รัดเวลายามหิมะก็อยู่เข้าบ้านจะได้กินเนาะจักสมัครถ้ายามหิมะปลูกแล้วมันจะรัดหรือเปล่ารัดช้ามากเนาะค่ะ ก็แปลกเหมือนนี่แหละค่ะเหมือนผักพิทิพย์ที่ซื้อมาจากสวนเพิ่นอยู่ในโรงเรียนเพาะผักเนาะค่ะอากาศมันร้อนอบอ้าวเนาะค่ะ แต่ว่ามันแบบอากาศถ่ายเทมันก็ยากเนาะค่ะ มันก็เลยไม่ค่อยใหญ่เร็วเนาะค่ะแต่น้ำนี่ชุ่มแน่นอนร้อนร้อนแบบเป็นบ้านโรงเรียนพอเราออกมาเห็นไหมคะมันใหญ่เร็วพิษตามากเลยค่ะประมาณนั้นเนาะ ผักแคก็มาดูกันจ้ะ ก็จะใส่อย่างนี้กระถางไว้ก่อนเนาะค่ะอีกปีหนึ่งปีหน้า ถ้าเขาหลอดพยายามหนาวถ้าเขาหลอดก็จะเปลี่ยนกระถางยังไงค่อยดูก่อน นะคะนี่ก็ผัก นี่ก็ผักเรื่อยๆเปื่อยไปอันนี้ก็ผัก กวางตุ้งเนาะค่ะของเราเองที่เราปลูกนะเราเอาเม็ดเขาจะ ต้นเดียวคอรอจะลงมาจะปลูกไว้ตั้งเยอะแต่ว่าหลอดต้นเดียวผักชีลาวก็ ห้าสิบห้าสิบ งอกก็กินไม่งอกก็ไม่เป็นไรจ้ะนี่ค่ะผักขม ฝรั่งเนาะค่ะประมาณนี้จ้ะ ผักบุ้งนี่เดี๋ยวก็จะตัดละค่ะตัดเขาจะได้รัดไหมตรงนี้ที่วางไปนี่คือ แบ่งให้พี่สาวไปปลูกเนาะค่ะให้ดูก่อน เนี่ยประมาณนี้ ผักสดๆนะคะผักสวยๆตอนแรกว่าจะตัดแล้วค่ะยังไม่ตัดหรอกค่ะ หรือเอาไว้อย่างงี้ก่อนเนาะค่ะเขาไม่ได้เสียแต่ว่าถ้าถ้าเอาไว้อย่างงี้เขาก็จิใบแก่เนาะค่ะอืมเดี๋ยวจะตัดไปจักหน่อยพอได้กินเนาะค่ะผักอันที่ยังอยู่ในตู้เย็นก็ยังเหลือเนาะค่ะ ประมาณนี้มะเขือมะเขือเนาะค่ะมะเขือห้าหกโลเนาะค่ะ ประมาณนั้น ก็ซื้อมาบ่เยอะดอกจ้ะเพื่อนๆเสียค่าน้ำรถไปน้ำมันรถไป <laughs> แต่ก็ซื้อมาก็ไม่ได้ก็ไม่มากไม่น้อยก็พอพอได้กินเนาะค่ะ มันกะเพราแมงลักโอ้ซื้อมาตั้งเท่าไหร่ พอสมสุกลวกน้ำใส่ช่องฟิตเนาะค่ะได้สามตีห้าหกวันเองเนาะค่ะ อันนี้ก็จะไว้สดๆเนาะค่ะ ประมาณนั้นกิน แต่ยามหิมะก็จะเอาเข้าบ้านเข้าบ้านเนาะค่ะ ก็ดูมันจะรอดหรือเปล่าเราก็ลุ้นดูขอให้รอดที่เถิดเนาะค่ะ ส่วนมากผักอะไรที่เราซื้อมาเป็นบ้านเราอะเพราะว่าอุณหภูมิห้องมันไม่โอเค มันไม่มีเอ่อบางโคนไม่มีเรือนกระจกคือบ้านเขาเนาะบ้านคนอื่นเป็นคนคนอื่นเนาะค่ะ อย่างเงี้ยเราก็เอาไปปลูกได้เนาะค่ะนี่ตัวนี้ ที่เขามีรากออกนะคะเนาะ นี่เขาเริ่มดอกออกดอกแล้วค่ะเห็นบ่ ดอกเขาเนาะค่ะดอกก้อนย่านยอดเขา เนี่ยเดี๋ยวจะเด็ดเอาไปกินละจ้ะโอ้ยกินต้มส้มลาบเนาะค่ะอุ้ยแซ่บสุดยอด คิดถึงบ้านเราเนาะค่ะแต่ว่ามันไปบ่ได้ จากมาอะไรไอ้ลูกปิ๊บเว็บจะหายเนาะค่ะ นี่ก็ตอนแรกว่าจะตัดแล้วค่ะบ่ตัดละจะเปลี่ยนใจละ <coughs> โอ้ยนั่น <coughs> นั่นขออภัยจ้ะ โอ้ย ตัดอยู่แล้วค่ะแต่ว่าจะตัดไปจักหน่อยพอได้กินเนาะค่ะพอแซ่บๆก็น้ำพริกเนาะค่ะพริกผงพริกอะไรก็กินไป เป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายเนาะค่ะประมาณนี้ เดี๋ยวจะไปเก็บไอ้สตรอเบอรี่ก่อนเนาะถ่ายผักงามๆผักบุ้ง ใบบัวบก แล้วก็ผักแคบ้านเราเด้อมีเด้อจะเด้อนี่ เห็นนะคะสิบห้ายูโรสำหรับเราแพงนะแต่ว่าโอเคอยู่จ้ะ สิบห้ายูโรถ้าปลูกมันรอดก็โอเคถ้าไม่รอดนี่ สุดยอดเลยคงจะรอดเด้อคนงามของเรา เนี่ย สะระแหน่งามงามใบใหญ่ยังบ่ได้ย้ายยังบ่ได้ลงกระถางจะใส่กระถางนี่แหละยังไม่ได้เตรียมดินอะไรเลย พูดไปหลายวันแล้ว อันนี้ก็ผักเลื่อยเปื่อยเนาะ ยาเอ็นยืด เบี้ยพริกนั่นเห็นไหม บ่ได้บำรุงดูเลยใบงิกใบงอหมดเลย เออเดี๋ยวจะต้องดูบำรุงอันนั้นเนี่ย อันนี้ดอกไม้มาจากเบเยียมเนาะคะถอนเอาหน้าบ้านพิทิพย์บ่ได้ขอเพิ่น เลยถอนเอามาต้นเดียว <laughs> เรียกไม่ได้ว่าไม่ขอเนาะขอนังเด้อจะที่จะทางเอ้ยว่าซั่นถอนได้ต้นเดียวฝ่าวขึ้นรถกลัวฝนตกนะคะ อันนี้ก็คะน้าเนาะค่ะคะน้าปลูกคะน้าก็ซื้อมาเด้อจากสุขุมพิทิพย์ นี่ค่ะ นี่ ก็พอได้กินอยู่ได้ผักขมนี่ก็ได้ นี่ลูกสุกแล้ว สุกแล้วสตรอเบอรี่ของซาน อุ้ยเน่าเลยนั่นบอกแล้วเซียว น่ะ นี่ค่ะ เน่าเลยเห็นบ่ผ่าครึ่งเอาบ่เป็นหยังกินได้อยู่ ปีนี้ได้กินอยู่จ้ะสตรอเบอรี่ทุกปีบ่ได้กินเน่าหมดหนู หนูหลักกินหมดก่อน <laughs> ค่ะต้นทับทิม ปีนี้ว่าจะเปลี่ยนกระถาง ยังดอก ถ้าเปลี่ยนทางนี้ก็ต้นสูงเลยแหละมีลูกแน่เดี๋ยวจะเปลี่ยนเนาะค่ะ เพราะว่านาไอ้ ตรงทางโถงบ้านมันเป็นบันไดแล้วก็วางกับบันไดแล้วก็สูงยอด อันนี้ก็ตะไคร้นะคะ เปลี่ยนมาตรงนี้ก็มาดู ดอกกุหลาบสวยๆชอบดอกไม้ สีบานเย็น เย็นตาดี หอมด้วยจะเด้อนะหลวงมากเลย บ่โอเคเลยหลวงไปถูกนาง เนี่ยพามาชมผักนะคะสวนผัก สวนผักในกระถางง่ายๆผักเครวนี่ก็ดอกผักเครวเออดอกเม็ดเม็ดไม่ใช่ดอก เนี่ยเดี๋ยวจะเด็ดยอดมากินแต่ว่าตอนนี้ผักเยอะบ่เด็ดดอก ช่วงนี้ผักเยอะนี่ก็ผักโขมสตรอเบอรี่ แซ่บๆนะคะประมาณนั้น โอเคจ้ะ ยังไงก็ขอตัวไปเท่านี้เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศเนาะ เห็นบ่ค่ะอากาศครึ้มจ้ะครึ้มหมดวันหมดวีจ้ะแดดมา สักยี่สิบนาทีก็หายจ้ะนอกนั้นก็มีแต่ฝนฝนก็ฝน ตอนนี้ช่วงนี้ต้องการแดดมากกว่าค่ะเพราะว่าน้ำอิ่มอะไรก็พอแล้วพืชผักน้ำมันอิ่มน้ำเต็มที่แล้วรอแต่แดดเนาะค่ะถ้าแดดออกนี่จะ งามเร็วจ้ะประมาณนี้ เอ้ยต้องการแดดพระพิรุณเจ้าขามาเถอะเจ้าค่ะ <laughs> โอเคขอลาตัวไปเท่านั้นนะคะขอจบคลิปไปเท่านี้ได้จะเด้อ เราจะไปตัดกุนช่ายกินสักหน่อยนะคะ แล้ววันไหนจะมาเด็ดอัน ใบบัวบกจะเอาจะถ่ายตั้งกล้องเนาะค่ะถ่ายเนาะค่ะวันไหนเด็ดอัน เด็ดยอดใบบัวบกตัด ตัดกุนช่ายเนาะค่ะแต่ว่าจะตัดบ่หมดดอกเนาะ โอเคชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวไทยด้วยนะคะเด้อ ไปแล้วจ้ามีความสุขเล็กๆเนาะไปไหนบ่ได้จ้ะช่วงนี้ช่วงวิบแบบเนาะ ก็ได้แต่ถ่ายคลิป แล้วก็ไปหาเฮ็ด เนาะรอวันไหนอากาศดีจะไปเที่ยวแม่น้ำ โอเคค่ะขอจบคลิปไปเท่านี้จ้ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย